สวัสดีค่ะ วันนี้ทำคลิป Randomความรักนะคะ อาจารย์จะเช็คดูสถานการณ์ความรักของคุณกับ คนคนนั้นของคุณนะคะว่าเป็นยังไงกันอยู่นะคะ ท่านที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ลองฟังนะคะ อาจจะตรงกับคุณก็ได้ ถ้าตรงก็ไปต่อลองฟังดูอาจจะเป็น guideline ในชีวิตคุณได้นะคะ พลังงานไพ่ที่อาจารย์เปิดมาเนี่ยนะคะ อาจารย์เห็นว่า ใครบางคนเนี่ย เหมือนเขาอะนะคะได้แบบ มาพูดคุยกับคุณ ได้บอกคุณว่าเขาตัดสินใจแล้ว ว่าเขาจะ move on ละเขาจะเลือกทางเดินใหม่ของเขา นะคะอัศวินดาบเป็นคนขี่ม้าแบบทะยานออกไปแล้วอะนะคะเขาได้มาบอกลาคุณแล้วมาพูดคุย หลายๆอย่างให้คุณเข้าใจในสิ่งที่เขาเลือกหรืออะไรประมาณนี้นะคะที่อาจารย์มองเห็นเนาะเขามาพูดคุยว่าเขาจะเดินทางเขาจะไปแล้วนะ เขาอาจจะ ไปทำงานทางไกลหรือไปเลือกใครบางคนที่เขาคิดว่ามันใช่สำหรับเขาอะไรประมาณนี้นะคะ แต่แล้วเชื่อไหมคนเราบางครั้งก็เหมือนเป็นการ ตัดสินใจที่ผิดพลาด เขาคิดว่าสิ่งนั้นน่ะมันดีสำหรับเขาไง แล้วเป็นไงล่ะตอนนี้น่าจะแปลว่า เซซังกลับมาก็ได้อะนะคะเพราะอะไรอะณตอนนี้เริ่มคิดน่ะ เก้าถ้วย ว่าตอนนั้นทำไมเขาไม่เห็นในคุณค่าของคุณนะคะ คุณดีกับเขา take care ดูแลเขาทุกอย่างนะคะ support ทั้งความ รู้สึกเวลาเขากัดกุ้มเวลาเขามีปัญหาคุณจะมา support คอย ปลอบใจคอยให้กำลังใจอะไรเนี้ย กับเขาตลอดคุณเหมือนเป็น นางฟ้าตัวน้อยๆของเขาก็ว่าได้นะคะและตอนนี้เขาคิดละเขากำลังนึกถึงแล้วอยาก return อยากกลับมาขอโอกาสกับคุณอีกครั้งนะคะกลับมาขอโอกาสมาขอโทษนะคะเนี่ยตอนนี้นั่งคุณคิดเนี่ยไปไหนไม่เป็นเลยอ่ะก้าวไม้ จะเอายังไงดีอะไรอย่างเงี้ยคุณจะให้อภัยเขาไหมนะเขาก็เริ่มที่จะคิดมากเขาก็ไม่แน่ใจอ่ะ ว่าคุณน่ะ จะให้อภัยเขาไหม เพราะตอนที่เขาจากมาเนี่ย คุณก็ไม่ได้แสดงท่าทีแบบ เขาเรียกว่าเศร้าอะไรมากมายไงเหมือนคุณ ก็จะไม่ได้ บอกว่า อย่าทิ้งฉันไปเลยฉันรักคุณมากต้องการคุณมากคุณไม่ได้เอ่ยคำนี้ออกมานะจากหน้าไพ่เนี่ยที่เห็นน่ะ คุณนิ่งนิ่งแบบนิ่งอ่ะนิ่งมากแล้วคุณก็ อาจจะพูดว่าแล้วแต่เลยอะไรประมาณเนี้ย นะคะเพราะฉะนั้นพอคำพูดของคุณที่ไม่ได้เขาเรียกว่ายับยั้งเขาไว้ขอร้องเขาไว้ ว่าอย่าทิ้งฉันไปฉันอยู่ไม่ได้โดยไม่มีคุณเนี่ยเขาไม่ได้ยินจากปากคุณนะที่อาจารย์เห็นเนี่ย ทีเนี้ยพอเขารู้แล้วว่าเขาไปไม่รอดสิ่งที่เขา ไปเลือกคนคนนั้นเนี่ยมันกลายเป็นว่า มันคนละแบบคนละด้านกับคุณเลยอะนะคะ คนคนนั้นไม่ได้ใส่ใจไม่ได้ดูแล ไม่ได้ support เหมือนคุณไง ตอนนี้เขาจึงอยากจะกลับมาแล้วเขากำลังที่จะไพ่เจ็ดไม้ รวบรวมพลังความกล้า ที่จะฝ่าด่าน หัวใจคุณอีกครั้งที่จะให้คุณยอมรับเขาอีกครั้ง เนี่ยไพ่ก็จะขึ้นประมาณนี้นี่คือพลังงาน ของคุณกับเขานะคะโอเคค่ะอาจารย์จะ มาดูไพ่ที่จะเกิด อนาคตที่จะเกิดเนี่ย จะเป็นยังไงคุณกับเขาจะลงเอยกันได้ไหมจะปรับความเข้าใจกันได้ไหมนะคะ โอเคค่ะเรามาดูต่อกันนะคะ ขอดูเขานะคะว่าเขาจะเป็นยังไงนะคะ เขาจะมี take action อะไรยังไงกับคุณนะ ไพ่ขึ้น อัศวินถ้วยนะคะถือถ้วยถือความรักกลับมาละ นะคะจากที่เดินจากไปแต่ตอนนี้ไม่ละ หันหน้ากลับมาละ พูดละ ไม่จากคุณไปไหนอีกแล้วที่ผ่านมาเป็นการผิดพลาด นะคะ คุณคือคนสำคัญเขารู้สึกเสียใจมาก เขารู้สึกแบบนั่งคอตกเลยอะนะ กินไม่ได้นอนไม่หลับเลย อาจจะถึงขั้นเป็นโรคซึมเศร้าเพราะคิดถึงคุณน่ะโหยหาคุณอย่างแรงก็ว่าได้ นะมันไปแบบกระตุ้น เขาเรียกว่าความรู้สึกคนเราเวลารักและก็คิดถึงใครบางคนเนี่ยมันอาจจะเป็น เขาเรียกว่านอนไม่หลับได้ด้วยเหมือนกันนะคะไพ่เก้าดาบกับเดอะมูนเนี่ยนะคะเขาออกอาการแบบนั้นเลยตอนนี้พลังงานเขาเศร้าสร้อยมากๆเลยนะคะ คิดถึงคุณมากมายนะแล้วยังไงอีกเนี่ยนะคะนั่งคุกเข่าเลย จะเอายังไงดีจะพูดจะคุยจะใช้ คำพูดยังไงที่จะทำให้คุณแบบเข้าใจเห็นใจนะคะเขากำลังที่จะเหมือนกับนึกหาคำพูดน่ะนะคะ ที่จะทำให้ พิชิตใจคุณได้นะคะราชาดาบทำให้คุณแบบกลับมาเห็นค่าเห็นความสำคัญและให้โอกาสเขาอ่ะเขากำลังรวบรวมคำพูดนะคะและการตัดสินใจที่เด็ดขาดที่จะทำให้คุณเนี่ยยอมรับเขาได้อีกครั้งนี่คือสิ่งที่เขาอยากทำนี่ไงคะเขาจะยื่นความรักยื่นความรู้สึกดีๆให้กับคุณเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหมนะคะ เขาก็แบบ ห้าถ้วยอ่ะเป็นเนี่ยนะคะเก้าดาบเดอะมูนห้าถ้วยเป็นลักษณะของคนที่ยอมทุกอย่างละ ผมยอมคุณทุกอย่างคุณจะ ว่ากล่าวคุณจะ ยังไงให้ผมเป็นอะไรก็ได้ผมเป็นได้ทั้งนั้นนะเขาก็จะอ้อนคุณอย่างหนักอ่ะอ้อนอย่างหนักนะคะแล้วยังไงจะเกิดขึ้นนะคะอาจารย์ขอดูไพ่เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น ในอนาคตความสัมพันธ์คุณกับเขาแหละทีนี้นะ จะเป็นยังไงอีกนะคะไพ่ King of Cups ไพ่ ราชินีเหรียญจริงๆแล้วอ่ะ ไม่ต่างกันหรอกคุณกับเขาก็ยังโหยหากันอยู่นะเขาก็ยังรักคุณคุณก็ยังรักเขายังอยู่ตรงนี้นะคะ ยังแบบ Page of Wands เนี่ย ยังรอนะคะอาจารย์มองว่ายังรอข่าวสารกันอยู่ นะ ยังส่องความเคลื่อนไหวซึ่งกันและกันแหละ นะคะ แล้วก็ Emperor คนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติได้หรือเป็นชาวราศีเมษหรือเปล่านะคะ หรืออาจจะเป็นชาว ธาตุน้ำก็ได้กรกฎพิจิกมีนชาวธาตุดิน พฤษภกันมังกร นะเนี่ยที่จะกลับเข้ามาอีกครั้งมาขอโอกาสนะคะ แล้วคุณให้โอกาสเขาไหม ตกลงคุณจะให้โอกาสแล้วก็เริ่มต้นกันใหม่ไหมคะสรุปนะคะ เหมือนคุณก็คุ้นคิดนะคิดหนักคุณก็คิดหนักว่าเฮ้ยจะเอายังไง ไอ้เราก็ยังรักเขาอยู่นะบางจุดเขาก็ดีอยู่นะคุณก็เริ่มคิดมากนะ แต่คุณก็อยากดัดนิสัยเขาหรือเปล่าเนี่ย ง้อฉันมากกว่านี้หน่อยสิ ทำให้ฉันเห็นสิว่าคุณแคร์ฉันมากๆเหมือนคุณจะดัดนิสัยเขานะอาจารย์ว่านะเนี่ย นะคุณจะเพิกเฉยเขาอยู่นิดนึง นะคะเหมือนจะไม่ใส่ใจเขาเท่าที่ควร แล้วจะเข้มแข็งอ่ะนะคะจะไม่ใส่ใจเขา แล้วยังไงอ่ะแต่แล้วคุณก็ ทนลูกตื้อลูกอ้อนเขาไม่ได้หรอกนะคะในที่สุดแล้วอ่ะ10 เหรียญขึ้นมา พวกคุณก็ให้โอกาสซึ่งกันและกันกลับมามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมา support มาดูแลกันนะคะไพ่ขึ้นแบบนั้นเลยนะคะขอดูพลังงานไพ่ ความรู้สึก หัวใจเขาจริงๆที่มีต่อคุณนะคะ ขอให้ไพ่ Romance Angel เปิดข้อความ จากใจเขามาถึงคุณนะคะผ่านไพ่ Romance Angel ค่ะ เขาจะบอกว่าโปรดเชื่อใจผม ขอโอกาสให้ผม ผมรักคุณจริงๆผมอยู่ไม่ได้เลยถ้าไม่มีคุณน่ะ นี่ไง ผมรู้เลยว่า หลายๆอย่างเนี่ยเราอ่ะก็ตรงกันนะ ความคิดหลายๆอย่างเราก็เหมือนกันความชอบหลายๆอย่าง เราก็เหมือนกันนะเขาก็จะบอกคุณอย่างนี้เลยนะ นะผมจะพาคุณไปฮันนีมูนคุณอยากไปไหนคุณอยากไปประเทศไหน นะคะไปฝรั่งเศสไปสวิตเซอร์แลนด์ก็ว่าไปเลยนู่นเขาจะพาคุณไปฮันนีมูนที่ต่างประเทศเลยนะคะ หรือถ้าเขาเป็นต่างชาติเขาก็จะบอกว่า มาบ้านผมได้นะ ประมาณนั้นเลยอ้อนอย่างมาก นะเขาบอกเลยว่าเขาจะดูแลคุณเป็นอย่างดีต่อไปนี้จะไม่มีข้อผิดพลาดอะไร จะไม่ปล่อยให้คุณเหงาอีกต่อไป นะคะจริงๆให้อภัยผมเถอะ ผมสำนึกผิดแล้ว ผมต้องการคุณรักคุณ รักอย่างมากต้องการคุณอย่างมากนี่คือข้อความจากเขานะคะอาจารย์แปลได้ประมาณนี้นะคะก็หวังว่าคุณจะนำไปเป็นไกด์ไลน์เป็น ข้อคิดในการตัดสินใจว่าจะให้โอกาสคนนี้หรือเปล่าเหมือนที่ไพ่ขึ้นหรือเปล่านะคะขอให้มีความสุขทุกท่านนะคะเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ